เราของแก๊งเราเออ
เนี่ยเหรอ พี่ไฮมาใครวะ เคลียร์ดิ
ใช่ปะวะ
ฮัลโหลครับเฮียมาใครครับเฮีย
ฮัลโหลครับถามทั้งวันเลยอ่า
อ๋อคน
ครับผมน้องแบ็คอยู่ด้วยกันเลยไหมนั่งรถสี่ก็ด้วยกันเลยดีกว่าไป
คน <laughs>
ไปอยู่ด้วยกันเลยไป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 
ไม่เป็นไรครับพี่เฮียผมไม่อยากรบกวนพี่ครับพี่ชาย
ไปได้ไปดิไปดิไป กูจอดรถละ
ไม่เอาครับพี่ ผมไม่ผมผมจะไป
เอ้าน้องคนนี้ที่ว่ามาหาพี่ไฮนี่
คนไหนอีกครับ
คนนี้แหละครับ
อืม
ก็คนนี้แหละเนี่ยก็คนนี้แหละ
น้อง คนนี้แหละ ที่พี่ไฮเขา หลงนักหลงหนาก็คนนี้นี่เอง
เดี๋ยวขอโทษนะครับเมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่าใครมา
คุ้นๆเสียง
เดี๋ยวเขาเก็บเก็บรถแป๊บนึงครับเก็บรถ
พี่ไฮหลงหลงนักหลงหนาคนเนี้ย
ไม่โทษครับ
คือพี่ไฮอะครับ
ใช่เหรอ
เขาเขาเขาชอบคุณมากเลยนะเขาข้างคุณสุดๆเลย
ใช่เหรอ
คนที่น่ารักขนาดเนี้ย
เป็นของคุณนะครับเออเหรอ
ขอโทษนะครับยัง
เป็นของคุณนะ
ไปด้วยกันเลยรถสี่ขึ้นรถเลย
จำชื่อกันไม่ได้เลย
<coughs> ครับผมพี่ไฮไป
ขึ้นรถเลย มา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 
รถใครวะ รถใครเนาะ
รถใครวะ
ว่ารถรถผมเอง
โอเคคุณนึกว่ารถ
อืมคันไหนขึ้นได้ก็รถเราแหละพี่
จริงไหมเนี่ย
ถูกครับ
จริง
ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
คือเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ครับ
อ๋อรถไอ้ริว
พี่ไฮ
ทะเบียนข้างหน้ากับข้างหลังไม่ไม่เหมือนกันวะ
อืมว่าไงคะ
ช่วงนี้คุณกับพี่ไฮนี่เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ช่วงนี้เขาซ้อมค่ะ
แล้วแบบว่าได้ให้กำลังใจเขาหรือยังหืม
หรอ อืม มีความสุขไหมครับช่วงนี้
เอาเอางี้ครับคือว่ากำลังใจ
เขาได้กันอยู่แล้วกำลังใจอ่ะมึงจะถามทำไมวะ
คนดีกว่า
มึงพูดอะไรอ่ะเสียงขาดด้วย
<laughs> ใช่ เสียงมันไม่ค่อยได้ยิน
รถมันแรงไงรถมันแรงเสียงค่ะ
<laughs> พี่ไฮยิ้มอะไรครับ
ทำไมมีความสุขก็ต้องยิ้มดิ
อันนี้เราต้องถามชื่อเสียงเรียงนามก่อนนะครับ
อ๋อเอ้ย พี่ไฮ เออ ชื่ออะไรนะครับผมจำไม่ได้ละลืม
ฮะ พี่เดย์ค่ะชื่อ
อ๋อคุณเดย์เออ
อ๋อต้องบอกด้วยเหรอ
อ๋อนี่มึงรู้เหรอ
รู้ดิก็ที่เขาถามกูที่เหมืองไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
อ้าวใช่เหรอเอาคนนี้เหรอที่ถามที่เหมือง
เอา เอาเว้ย ใช่สิครับ
ใช่คือถาม เลยเวลา
ที่ที่คุณให้ผมตามพี่ไฮให้อ่ะ
ก็น่าจะมีคนเดียวไม่ได้ให้ตามแค่ถามว่าเขาเข้ามาหรือยัง
นี่ ผม อ่านพี่ไฮายผมอ่านใจเขาออกเขาบอกว่า นี่ถ้าแกชนะเราจะให้แกอย่างหนึ่ง
ฮะ
นะ
ความรักอ่ะ
ชนะอะไรคะ
ถ้าเกิดแข่งอะชนะ
แข่งอ๋อ
ผม ผมอ่านใจคุณออกไงคุณจะบอกว่าคุณจะให้พี่คุณจะให้ผมแล้วจะให้พี่ชายผมอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ใช่ไหม
อืม อ๋อ <chuckles> ใครเป็นคนพูดคะเนี่ย
คุณไง
นี่ไงผมพูดนี่แหละ
ผมมันนักจิตวิทยาผมเดาใจเก่ง
อ๋อ อันนี้พูดเผื่อไว้เหรออันนี้คือเตรียมไว้ใช่ไหม
ใช่คุณ ไม่ผมดูจากรูปร่างแล้วน่าจะพูดไม่
ฮะ
ถูกไหม
มึงเป็นอะไรอ่ะมึงพูดให้ชัดดิเสียงมึงเนี่ย
ดูจากลักษณะท่าทาง
<laughs>
โอ้แอะเออแอะเออนั่นน่ะเสียงมัน
มึง เป็นไรวะ
น้องขาด
ขาดเพื่อนมึงกดไมค์ก่อนเดี๋ยวค่อยพูดโอ้รีบพูดไปไหนอ่ะ
พี่ไฮขับรถแรงอ่ะแล้วก็ขาดดี
โอเคอ่ะ อ่ะน้องมาพูดต่อน้อง
ไม่ก็คือ
<chuckles>
คนข้างหลังอ่ะเขาพูดไม่ค่อยเก่งไง ผมเลยพูดให้
คนข้างหน้า
คนข้างหลังพูดไม่ค่อยเก่งใครอ่ะ
ใช่ ก็คือ เขาชื่ออะไรนะเดย์ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่คือนั่งหลัง
เออ ใช่
อ๋อ
เดย์พูดไม่ค่อยเก่งไง
ไม่นะอยู่กับไฮพูดทั้งวันเลยนะ
พูดไปอมยิ้มไปป่ะครับเนี่ยแต่เราทั้งวันอะ
ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ใช่ใช่ไหมครับคุณกับกับพี่ไฮนะพูดไปอมยิ้มไปใช่หรือเปล่า
ครับ
ไอ้แบ็คแต่กูลั่นได้แล้วนะพรุ่งนี้น้อง
ได้ครับพี่เลิฟ พี่ลั่นได้แล้วเนาะ
แม่งโดน แม่งโดนกูน้อย
เดี๋ยว รออะไรอ่ะเอาค้าง ช่วงนี้อยู่ดึกยังเลย ปกตินอนแล้วนะเนี่ย
ทำไมหยุดนอนดึกไม่ได้ไง
ก็ช่วงนี้แหละช่วงที่มีคุณเดย์เนี่ยละนอนดึกสงสัยอยากอยู่ด้วยกันนานๆดูทรงละ
ไม่เดี๋ยวชวนนอนเช้าก็ได้ค่ะเอ้ยนอนเร็วก็ได้
อืมเขาพี่ไฮเขาชอบนะผู้หญิงพูดขาเนี่ย
เริ่มง่วงแล้วงั้น
เอา
ฮัลโหล
ครับพี่ไฮ
ฮัลโหลฮัลโหลนึกว่าไม่ได้นึกว่านึกว่ากูนึกว่ากูแคส
อืม
ครับผม
เฮ้ย
ผมว่าแล้วช่วงนี้พี่ไฮแปลก
ทำไม
ๆที่ไหนได้มีมีคนนี้
เสียงเป็นไรอ่ะ
ถูกอีกแล้วล้นเลย
ว่ากูคุยกับมึงไม่รู้เรื่องว่ะ
<laughs>
น่าจะมีปัญหาทางกล่องเสียงอย่างมากเลยล่ะเพื่อน
เอ้ย เออมีคนส่ง message มาถามผมว่า ขอมีสองคนได้ไหม
หึคือ
อืม
ใครส่งไปนะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครส่ง
คิดยังไงครับกับการที่ถ้าสมมติว่าผู้ชายแบบว่า มีแบบ คิดยังไงครับคิดยังไง
มีอะไรนะคะ
มึงพูดชัดๆดิเฮีย มึงจะรีบพูดไปไหนอะกดไมค์
ฮัลโหล
อย่าว่าเพื่อน
ก่อนดิ
ได้ยินปะ
อย่าว่าเพื่อนค่ะได้ยินค่ะ
เออมึงกดไมค์ก่อนมึงค่อยพูด
เออเนี่ยได้ยินปะ
เออดีแล้วไม่คือกูได้ยินเว้ยแต่เสียงมึงขาดเข้าใจปะ
ได้ยินค่ะ
เนี่ยคือชัดปะดังปะ
เออแจ๋วเลยเพื่อนเอาพูดเลย
คือ ถ้าเกิดผู้ชายมีแฟนสองคน แบบมีชายชายหนึ่งหญิงสองอะไรคุณคิดยังไงครับ
ค่ะ นี่ถามใครคะ
ถามคุณนั่นแหละ
ถามเซฮายเหรออ๋อ ถ้าผู้ชายมีหญิงสองแล้วสองคนนั้นเขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ผมหมายถึงว่าจะรับได้ไหมเออถ้าสมมติมีเหตุการณ์อะไรเงี้ย
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเหรอ
เออแล้ว แบบว่าเดเดก็แบบ เออรักคนนี้มากอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเรารับผู้ชายแต่ผู้ชายคนเนี้ยเขามี
นะ เหมือนเหมือนกูเดะเลยเมื่อกี้แบบเอ้ย
ฮะ
เออกูฟังรู้เรื่องกับมึงอะมึงหนีเออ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 อะไรกันไม่รู้ เฮีย
อืม อืม
ถ้าพี่ฮายแอบไปมีสาวอื่นนี่คุณเดย์จะโมโหไหมครับ
เอาในเมืองเหรอ
อ่ะสมมติ
ครับผม
สมมติว่าพี่ฮายแบบหลงผิดไปนิดหน่อย
ใช่แค่ภัยก็ได้ไหมหลงผิดไป
ว่าหลงผิดแล้วกัน
ถ้าให้
ทาง
อันนี้แค่แค่สมมตินะแค่สมมติ
อนุญาตให้ให้ให้ไปไอ้นี่ได้ก็ ก็ก็
วัดไอ้นี่
หนักอะ
ไม่มันไม่ได้ยินครับมันไม่ได้ยินมันเสียงขาด
แบบ อ๋อ หมายหมายถึงว่าประมาณแบบว่าถ้าสมมติว่าไฮมีอีกคนหนึ่งในประเทศใช่ไหมแล้วถ้าเดย์รู้ใช่ไหม
อืม
เดย์ก็น่า น่าจะอยู่ไม่นิ่งหรอกมั้ง ถ้าไฮอนุญาตให้แบบว่า
อืม
ไปทำอะไรได้ก็ก็ไปแต่ถ้าไฮบอกว่าเออไม่อยากให้ยุ่งก็ไม่ยุ่ง
Stop stop คือเมื่อกี้บอกว่า ถ้าอยู่ในอยู่ในประเทศ
อ่ะ
แปลกๆนะครับมันถ้าอยู่ในประเทศแสดงว่ามัน
เอ้าก็
วัด
ก็ก็อยู่ในประเทศไงอยู่ในเมือง
เหมือนมันมีเงื่อนงำอ่ะ
ถ้าเป็นสาวในเมืองไงถ้าเป็นสาวในเมือง
แล้วในไหนอะครับมันมีในอื่นด้วยเหรอ
ไม่รู้ไฮไฮเล่นตั้งหลายประเทศจะไปรู้ไหมล่ะ
อ๋อแต่แกอยู่ประเทศเดียวนะพี่ไฮเนี่ย
ใช่ไม่หมายถึงว่าเออคอมมงคอมมูแบบอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเดินไปเจอสาว
อ๋ออันนั้นมันข้างนอกเลยครับ นั่นมัน
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ใช่โอซีแล้ว
มันโอซีแล้วครับอือหือ
เอาเหรออันนั้นไม่รู้ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าสาวในเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบให้ไปมี อีคนนึงอยู่แลนด์นี้อีกคนนึงอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮีย
ไม่เอาอันนี้ยกตัวอย่างหรือว่าเป็นเรื่องจริง
ไม่จริงครับไม่จริงพี่ไฮผมรักเดียวใจเดียว มาโดยตลอด
พูที่นี่ขึ้นยากไหมคะ
ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่ไฮขึ้นให้ก็ง่ายเลยครับทีนี้
อะไรนะครับ
ไม่นะ
พี่ไฮตีทีสองทีก็ติดแล้วครับ
ครับ
มันต้องเผื่อมันต้องเตรียมพร้อมไว้ไงเผื่อมันมีเหตุการณ์ที่แบบสมมุติขึ้นมามันมีสมมติหรือสมมุติหรือเรื่องจริงคะอันนี้บอกก่อนได้ไหม
สมมุติครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ผมถามไงผมถาม
ไม่
ถ้าถ้าคุณมีอาวุธถ้าเห็นผู้หญิงคนอื่นยืนกับพี่ไฮนี่คุณใส่เลยไหมครับ
ก็แทง ก็เรื่องปกติครับถ้าให้อนุญาตบอกว่าเออก็ไม่ได้ยุ่งก็เป็นคนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดินแทงจบแต่ถ้าให้บอกว่า
อืม
ก็คุยแต่ไม่อยากให้ยุ่งก็โอเคก็ไม่ยุ่ง
โอ้โหคน
เอาแล้ว
คุณนี่ทำเพื่อพี่ไฮอย่างมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่
เอางี้เอางี้ดีกว่าครับ แบบว่า
เชื่อเลย
เวลาเจอนี่แบบ หัวใจเต้นแรงไหมเจอแต่ละทีเข้ามาแต่ละทีเงี้ย หรือเปล่า
ตบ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 อย่างเงี้ยเพื่อนกูรู้เลย พี่ไฮอ่ะหมายถึงพี่ไฮอ่ะ กูว่ามึงน่าจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะไอ้วามึงน่าจะเคลียร์กับตัวเองเลยนะ
อะไรของพวกมึงวะ
พูดวกไปวนมากูเริ่มงงกับมึงแล้วเนี่ยพูดอะไรวะ แต่พี่ไฮเขาชอบผู้หญิงพูดพอนะ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมรู้ครับผมรู้ครับผมรู้ดีพี่เลิฟ
รู้ได้ไงอะคะ
พี่ไฮเขาเป็นคนเรียบร้อยครับเขาชอบผู้หญิงแบบว่า
อื ม
คือเขาว่ามีมุมมุมมุม moment อย่างนั้นนะครับเขาเป็นคนที่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยพูดเพราะ
อ๋อ
แบบเหมือนคุณอะ
ใช่เหรอเดย์พูดเพราะเหรอไม่นะคะ
เนี่ยครับกำลังพูดเพราะอยู่ตอนนี้
ถ้าเขาบอกถ้าเขาแค่นี้ไม่พูดไม่พอแล้วเราเหรอเพื่อน
อ่ะจอดเลยจอดเลยเดี๋ยวผมจะทำรายการต่อพี่หลอดจอดเลย จอดข้างทางด่วนลงมาทุกคนเลยครับทุกคน ไอ้วาถือไอ้วาถือกล้องเดี๋ยวกูจับไมค์
เอาเรื่องนะเพื่อน อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมไมเมนนะครับวันนี้เราก็ มาอยู่ที่หนากระดาษกลาง
กลางถนนหรือเปล่าคะ
เอ็ม ซี
เอาข้างหลังเซ็ตเสร็จยังเนี่ยเพื่อน
นิโก เอ็ม ซี
อ๋อคือไม่ต้องมีหน้าผมก็ได้เนาะใช่ไหมอ๋อ หน้าตั้งผิดนะ
เฮ้ยมันชื่อท่าอะไรอ๋อกูพิมพ์ไปแล้ว
ไอ้แบ็คมึงทำเฮียอะไรเนี่ย
คุณนะครับหาอีโมดอยู่
ง่วงอ่ะเนี่ยจะหลับอ่ะ
ง่วงเหรอ
มานี่ครับ เคยเห็นรายการไหมฮะที่เขาสัมภาษณ์กันนะครับไอ้วามานี่ดิเพื่อนมึงถือกล้องกล้องแบบคาเมล่าสิไม่ใช่กล้องนี้
เหมือนเคยโดนแล้วไปรอบนึงนะ
อันไหนวะพิมพ์ไงวะ
อ้าวสวัสดีครับคุณเซฮายกับคุณเดย์นะครับเดี๋ยวผมจะถามคำถามคุณห้าข้อนะเล่น
ไม่กล้องมันอยู่อะไรเรียกอะไร
ถามอะไรครับถามอะไร
ถามได้ไหมครับเล่นไหมจะเล่นไหมเล่นด้วยกันไหม
ได้ครับได้ครับเล่นครับเล่นได้ครับ
ถือเป็นคำถามคู่รักนะ ใช่ไหมเชิงคู่รักได้ไหมครับหรือว่าคุณเนติดไหมครับ
อ๋อไม่ติดครับไม่ติดเลย
อ่า ไอ ซี หรือ โอ ซี
นี่คือ อันนี้คือ
อันนี้มันคนละคำถามที่ต้องตอบหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเพื่อนครับ
ใช่ครับมันคือ
ผมขอหากล้องก่อนนะแป๊บนึงนะ
มัน มันคือคำถามไม่คือเคยเคยเห็นไหมเราใน TikTok อ่ะ คุณเคยเห็นไหมล่ะครับคุณเดย์มันมีครับคำถามเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
ไอ ซี หรือโอ ซี
ต้องตอบไหมครับนี่
ตอบครับตอบทั้งคู่นะรายการผมอะ
ต้องตอบทั้งคู่เหรอต้องนับไหม
ไม่
รับเหรอ
นับครับสามสองหนึ่งแล้วพร้อมกันเลย
ฝันดีนะคะ
อุ้ยสวัสดีครับสามสองหนึ่ง
โอซีครับ
สวยครับคุณเดย์ว่าไงครับ
เมื่อกี้ของตกค่ะตอบไม่ทัน
ต้องให้ต้องตอบทั้งสองคนเลยนะครับผม
อ๋ออันนี้ตอบจะตอบเหมือนพี่ไฮายหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ไฮเขาตอบว่าอะไรอะคะ
อ๋อน่าตอบ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
คุณไฮายตอบว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
บอกไม่ได้
ว้ายดูนี่
เดี๋ยวเขาไปย้อนดูคลิปเอานะครับ
กี่บาทเนี่ย ขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยบาทครับพี่พลอยฝันดีครับพี่เลิฟ
ได้ครับ
แล้วแล้วคุณผู้หญิงไอ
คุณไฮปิดหูแป๊บนึงได้ไหมคะ
ซี หรือโอซี ครับ
ได้ครับได้
เหรอครับคุณไฮได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ
น่าจะปิด น่าจะปิดไปแล้วครับพี่ไฮปิดหูไปแล้ว
อ๋อ
ไอ ซี หรือ โอ ซี
อ๋อครับ
โอ ใช่ไหมครับ
ตอบไปแล้วครับตอบไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้
อื ม โอครับเนาะอืม อืม แค่นี้นะครับคำถามเดียวพอปิดรายการด่วน
ฮะ
อืม
ตดยังไม่หายเหม็นเลยนะมึงไปแล้วเหรอ
มาครับคุณครับทุกคน
ไอ้เพิ่งยังเพิ่งยังไม่หมดขึ้นมาก่อน
อ๋อมีอีกเหรอ
โอ้ย ดูกระดาษดีในกระดาษดีกว่า
มึงมีเหรอเพื่อนถามเลย
อ่างั้นเราถามอีกไม่กี่คำถามพอ
อืม
คำถามต่อไปคือมีแผนว่าจะเจอกันข้างนอกหรือเปล่าครับผม
โอ้พักเลยขึ้นรถ เฮียนี่
อะไรเนี่ยไปดีกว่า
ปิดรายการด่วนเลย
ว่า
ไอ้วาแม่งคิดคำถามได้ทุเรศมากไปไป
เอา
ไปกระส้นตีนเลย
เพื่อเอาทุเรศตรงไหนวะ ไหนๆก็ โอ ซี แล้ว
อืมช้าก่อนไม่มีอะไรใครโอซีนะเพื่อน
คืออะไร
อืมพูดถึงอะไรอ่ะ
เออ คืออะไรครับ
ไม่มีใครโอซีนะเพื่อน
ไม่ข้างนอกอาจจะประเทศอื่นก็ได้อะไร
อ๋อ รู้อยู่รู้มือมืออยู่แล้วเพื่อน รู้กัน
รู้ รู้ภัย
ไอ้เหี้ยนี่มันถามเอ้ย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 ค้างค้าง ไอ้วาแม่งถามได้เหี้ยมาก ไอ้เหี้ยนี่น่าจะ
มันมีอะไรให้ทำไหมเนี่ยตอนเนี้ยประเทศเราอ่ะ
ร่วมรายการกับกูไม่ได้ละ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อืม
เอ้ย
โอ้โหไอ้
ตายเลยไหมล่ะอี
เหี้ยอีน้องนี่ลอกเหมือนกูไปบีบคอมันอ่ะไอ้เหี้ย